ก็เป็นโปรเจกต์ที่พวกเรา เรียกได้ว่าไงอะตั้งใจมากๆเหนื่อยมากๆแต่ก็สนุกกันมากๆทุกตัวละครมีมิติมากๆสถานการณ์ทุกอย่างที่เจอจะทำให้ทุกคนสนุกไปตลอดทั้งเรื่องแน่นอนอยากให้ทุกคนมาดูกันครับ เธอ ฟอร์ แคช ครับผม 25 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เหมือนบทนี้มัน challenge ความเป็นไบร์ทพอสมควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมาก
ครับ ก็ หนึ่งอย่างเลยที่ได้ทำและไม่เคยทำในชีวิตเลยคือไว้ผมยาวครับ
อ่า
รู้สึกว่า
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเราอยากให้มัน เราดูเป็นคนในพัทยาจริงๆเป็นคนโทนี่จริงๆอะไรเงี้ยเราทั้งเปลี่ยนลุคเปลี่ยนวิธีการพูดเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยน หลายอย่างมากๆในการมาเล่นบทนี้แต่ว่าสำหรับผมมันคือสิ่งที่สนุกมากๆของการทำงานเรื่องนี้คือการที่เราได้เป็นคนที่มันแบบ ไกลเราจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้คือความสนุกครับ
ก็เช่นกัน
มันด้านพี่ย่าเองก็ตัดสินใจรับตั้งแต่เห็นบทละครเลย
จริงๆสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ยากที่สุดในแบบอาชีพการแสดงของย่าเพราะว่าไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงตัวเราเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายมากๆ แต่เป็นอีกเรื่องที่แบบกินใจแล้วก็แบบจะอยู่ในใจตลอดไป เพราะว่ามันพื้นของเรื่องนี้มันมีความเป็นโรแมนต์สูงค่ะ แล้วก็ความรักของอิ๋มกับโบมันค่อนข้างแบบว่าว้าว
ครับใช่ใช่เห็นด้วยครับ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้คือทั้งคู่เคมีเข้ากันมากตั้งแต่ประกบคู่กันครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ดูแล้วเหรอครับ
teaser ไง
ยังไม่
teaser ที่เห็นใน
อ๋อขอโทษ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 
teaser ไง
teaser ที่เห็นใน
ขอโทษ
อ่ะ
teaser
เอางี้ teaser อะเห็นเท่าไหร่อ่ะของจริงอ่ะได้มั่นใจว่าคูณประมาณคูณ80
ยังไงอ่ะ อ่ะ เยอะเลย
70 90 ไปแน่นอนคุณแม่
อ่า
เอออ่ะ
จริง
เพราะว่าไม่เพราะผมว่าผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเรา
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ
จะดูได้ดูพร้อมๆทุกคนเลยแต่ว่า ตอนที่เราเล่นกันเราก็มันก็ flow ของมันไปเรื่อยเนาะแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
บทด้วยบทได้ไหมครับมันเป็นคนสองคนที่รักกันแบบ เป็นความรักที่สวยงามที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเคยเห็นในชีวิตเลยของความรักของอิมกับโบครับมันพิเศษมากๆ
อืมเรื่องราวเขาเรียกว่าอะไรนะตามทวงหนี้แต่มันเกิดเป็นความรักได้ยังไงแย้มหน่อย
เอาจริงๆเรื่องนี้ค่ะ
ๆก็มันเป็นความจำเป็นนะ
ใช่ค่ะก็คือ มันคือทุกคนเป็นหนี้และทุกคนเป็นนักทวงหนี้ ใช่ไหม
แล้วช่วงนี้อยู่ทางโน
ไม่นักทวงหนี้คือฝั่งนี้หมดเลยค่ะ
เออเออเออสองคน
แล้วก็คนเป็นหนี้ก็คือฝั่งนี้
ไม่มีลูกหนี้อันนี้คนนี้เป็นลูกหนี้ครับคนนี้เป็นลูก
แล้ว
เป็นลูก
หนี้ครับ
คุณก็เป็นลูกหนี้เหรอคะ
หนี้
ใช่ครับ
เราเป็นเจ้าหนี้
ก็คือ มันจะมีความ
เจ้าของเงิน
เออ
มันจะมีความรักมาเกี่ยวข้องเมื่อทุกคนแบบว่าอ้าวจริงๆคนที่เขาเป็นหนี้คนที่เขาเป็นนักทวงหนี้เขาก็มีหัวใจเหมือนกันแล้วทุกคนก็เป็นมนุษย์ทั้งนั้นอือฮึก็จะเห็นในอีกนักทวงหนี้แล้วก็คนเป็นหนี้ในอีกมุมหนึ่งค่ะ
เออ อ่า
Jeez <laughs>
มันเหมือนเป็นสถานการณ์ของคนแบบคือคนที่เป็นคนที่ชีวิตมันต้องต่อสู้อ่ะ
อ่า
อืม
มันไปได้แค่วันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีมันมีสถานการณ์ที่บีบบังคับเช่นเรื่องของหนี้ที่มันแบบน้องต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่นหรือเป็นหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่ออะไรเงี้ยมันจะไปบีบบังคับให้เขาจะต้องอยู่ในสถานการณ์หนึ่งหนึ่งนั้นมันก็จะ lead ไปสู่การที่เขาจะต้อง ไป
ครับ
พบปะ
อืม
เจอกันอะไรอย่างเงี้ยต้องไปติดตาม
มันไว้บอกว่าบทนี้มันสำหรับต้องเป็นญาญ่าเท่านั้นเราเห็นเคมีอะไรในตัวย่ากับเราถึงแบบว่าต้องเป็นญาญ่าเท่านั้น
ใช่ จริงๆความตลกคือ ผมพูดกับ คือตอนที่ผมดูเรื่องนี้ผมก็พูดกับเพื่อนผมตอนที่ดูนะว่าแบบ ผมเห็นภาพพี่ย่าซ้อนอยู่ในตัวนางเอกตลอดเวลาหมายถึงว่าแล้วแบบคิดถึงผู้หญิงคนนี้ตลอดแล้วก็ จริงๆตอนที่แบบอยากเล่นกับพี่ย่าผม ทางทีมงานก็ถามแบบไบร์ทเอา choice สองมาให้หน่อย เผื่อเขาไม่เล่น <laughs> แต่ผมไม่มี choice สองให้เลยครับผมรู้สึกว่าแบบต้องเป็นเขาเท่านั้นแล้วมันก็ใช่ที่ผมคิดจริงๆทุกอย่างที่เราแบบอยู่ในหัวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้ว มัน beyond มากกว่านั้นไปด้วยซ้ำเพราะทำให้ตัวละครมันมีเสน่ห์มากๆ
จริงๆสำหรับย่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ <laughs> เรื่องนี้มันมีตอนที่อ่านบท รู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างแบบ บทมันจะ center around something ที่มันมืดมากๆ dark มากๆ แต่ว่ามันยังมีแสงสว่างแบบโผล่มานิดๆหน่อยๆ ระหว่างบทตลอดเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบถึงแม้ว่าเราจะอยู่ like in darkness there still can be like light
Yeah.
ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ casting ดีมากๆมากๆทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย
ครับ
อ่ะมาพี่เบนซ์สารตั้งต้นค่ะของเรื่อง
<laughs>
<laughs> เจ้าแม่เงินกู้
ก็จริงๆในเรื่องก็คือทำหน้าที่เจ้าหนี้ แค่นั้นเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหนี้จริง ๆ แล้วในมุมของเจ้าหนี้ก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายนะ ก็ยืมไปก็แค่ต้องเอามาคืนแค่นั้น แต่วิธีไหนไม่รู้ ไปเอามาแค่นี้ <laughs> ก็ใช่ไหมยืมไปแล้วก็ต้องคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าจริง ๆ ความน่ารักในเรื่องอ่ะก็คือเหมือนเราดูแลลูกๆ เหมือนเขาก็เป็นหนึ่งในลูกเราที่เราต้อง อยู่กันมาเหมือนแบบดูแลรักก็รักแล้วก็เป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องบางทีเราก็เรียกเขาว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยมันคืออย่างนั้นเป็นความสัมพันธ์อย่างนั้นเลยครับ
ใช่ มันจะไม่ใช่แบบเอาไปเอามาดิแล้วก็ไม่ค่อยแบบไม่สนใจ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นความผูกพันดูแลกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาเรียกว่าไงครับผมว่าในเรื่องนี้คือแม้แต่ตัวละครที่ขาวที่สุดก็มีความดำอยู่ในนั้นหรือตัวละครที่ดำที่สุดก็มีสีขาวอยู่ในนั้นคือ
อันนี้ตอ
มันคือ
Gray
บดีอันนี้ตอ
มนุษย์อะครับ
area.
นั่นคือมนุษย์ครับ
บดี
ใช่
พี่เป็นผู้ว่าสุดท้ายก็มันหนีคำว่าคนเหนือมนุษย์ไปไม่พ้น
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือทุกคนก็ มีความจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อความอยู่รอดของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แสดงว่ามันก็มีเรื่องที่สอดแทรกไว้ในเรื่องอีกทีหนึ่ง
มากๆครับหลายเรื่องมาก
ใช่ใช่เยอะเลยค่ะเยอะเลย
ความพี่บิ๊กเป็นไงบ้างลูกหนี้ลูกหนี้
ลูกหนี้ลูกหนี้เออ
ก็เป็นลูกหนี้คนหนึ่งครับ แต่ว่า ในบทที่ผมได้เล่นนะครับเขาจะมี
คุณครับคุณแก๊งตรงนี้
อิทธิพลอยู่ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเขาอยู่ในบ่อนครับผมเขามีอิทธิพลในบ่อนแล้วคราวเนี้ยครับตัวละครโบ้เนี่ยจะต้องมาทวงหนี้
ๆครับ
ประสิทธิ์ครับในบ่อนก็เป็นฉากที่สนุกมาก
ใช่ครับต้องไปทวงรุ่นใหญ่แล้วก็ต้องมีการแบบ ทวงไม่ง่ายเหมือนลูกหนี้คนอื่นอะไรเงี้ยก็มีการต่อสู้กันหน่อยครับ
จะมีการรับเฉือนคมอะไรอย่างงี้กันด้วยครับสนุก
อย่า อย่า สนุกมากครับ
เอา
โอ้
แก๊งทวงหนี้ยังไงเรา
ครับผม ครับก็
เดินมาหน่อย
คุณมาเร็วมาหน่อย
เป็นแก๊งตรงนี้เป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับแล้วก็เป็นลูกน้องของเจวันด้วย
ไม่ได้ยิน อ่า
มาตรงนี้เลย
ครับใช่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะ ใช่ใช่เอ้ยขอบคุณครับพี่ ครับก็เป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับแล้วก็ตามไปทวงหนี้กับพี่เขาทุกที่ครับเพราะว่าเราแบบอยากเป็นเหมือนพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ไม่มึงอยากเหยียบหัวกู
ใคร เฮ้ยพี่เฮ้ย จุ๊ก่อน <laughs> ก็นั่นแหละครับก็แล้วก็ส่วนของ
<laughs> โอเค
character หัวส้มนี่เดี๋ยวต้อง จริงๆพี่วาบอกว่าแบบ
character
มันไม่หัวส้มไม่ได้ครับเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
หัวต้อง
ดูไม่ดูเป็นคนปกติเกินไปครับ อยากให้ไปดูเป็นคนแบบเป็นคนบ้าๆบอๆ
แต่ในบทในเรื่องก็มีไพ่กับรุ่นพี่เหมือนกัน
มีครับมันจะมีฉากหนึ่งที่ใน teaser ที่แบบแอบต่อยพี่ไบร์ทเข้าไปครับใช่ต่อยพี่โบ
ไม่แอบนะไม่แอบนะ
อ๋อง้างเป็นเต็มที่ง้างแบบ ง้างเต็มที่เลยครับตอนนั้นอาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยครับในเรื่องครับใช่
เออใช่ไม่บอกว่านี่เรื่องมีบาดเจ็บไปด้วยบาดเจ็บเยอะมาก
ผมหาแต่เรื่องครับในเรื่อง ผม โอ้ยตรงนี้เหมือนผมทะเลาะคบกับทุกคนเลยนะจริงๆแล้วอะ
จริง
มีปากเสียงคบกับทุกคนเลยครับผมด้วยอาชีพของผมแหละที่ต้องแบบมีคอนฟ lict กับทุกตัวละครตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่สนุกครับสนุกมากๆครับ
อ่ะ ฝากสักนิดนึงมันต้องห้ามพลาดยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่อง
ก็คิดว่าแบบ แต่ถ้าตรงเนี้ย ที่ผมจะเป็นคนเดียวที่ได้ดูเพราะว่าเรื่องนี้เราก็เป็นเบื้องหลังมาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ เห็นเราก็รู้สึกว่าต้องชมมากๆข้อหนึ่งที่เป็นคนก็คือการแสดงของสองคนนี้ นี่จะบอกว่าไปจะทุกคนจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงเลยด้วยความที่เขาเต็มที่ แล้วก็เป็น character ทางอิ่มและโบ้จริงๆเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เคมีของทั้งสองคนเนี้ยแบบ โอ๊ยมันทุก มันอธิบายไม่ถูกมันดีมันดีเออแล้วก็คือแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบเราว่าแบบทุกคนในเรื่องเนี้ยมันเรากำลังเล่าเรื่องที่เราว่าคนไทยหลาย ๆ คนกำลังเจออยู่ ในวันที่มันเรื่องราวต่างๆ มันทำให้เราอ่ะมันวางแผนไปไกลไม่ได้ มันการที่เรามีชีวิตวันต่อวันต่อวัน มันส่งผลต่อการตัดสินใจมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราอย่างไร ยิ่งคู่นี้มันส่งผลกับความรักของเขาอย่างไรเงี้ยเราว่าคือทุกคนเคยเจอปัญหานี้ยิ่งในสภาพเศรษฐกิจที่มันอาจจะแบบว่ายังไม่ได้แน่นอนในทุกวันเนี้ยก็คิดว่าแบบไม่ในแง่ใดในแง่หนึ่งมันจะเป็นอินแน่ๆ
แล้วครับแล้วไม่ใช่เรื่องนี้นะผมว่าจริงๆทุกคนในเรื่องนี้เหมือนทุกคนต่อสู้เพื่อสิ่งของตัวเองครับทุกคนบางคนทุกคนต่อสู้เพื่อชีวิต เราต่อสู้เพื่อความรักอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทุกคนมันคือมีความสู้ของตัวเองนะถ้าคุณมาดูเรื่องนี้ผมว่าคุณจะได้แง่คิดและได้แรงบันดาลใจกลับไป ในหลังจากที่ดูแน่นอนครับ
และข้อ 3 แล้วกัน ไม่มีตกท้องช้างค่ะดิฉันพูดเลยสนุกและสนุกมากจริงๆ2 ชั่วโมง
เพราะว่า
รวม
ดับแรกกับ4 ชั่วโมง
ใช่ จริง
ว้าว
2 ชั่วโมงรวมเครดิต2ชั่วโมง14 นาทีเนี่ยไม่มีตกท้องช้างครับพูด สนุกสนุกแน่
25 นี้
ครับ ครับผมเธอ ฟอร์ แคช ครับสินเชื่อรักแลกเงินครับผมวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 25 นี้ค่ะในทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับ
ๆไม่ต้องรอดูทำบิ๊กซีนีม่านะคะ รายการนี้ก็ไม่มี
ในโรงภาพยนตร์ครับ
โอเคขอบคุณครับ